นะครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มโททิวโทน วันนี้เราจะมาอธิบายกติกาการเล่นโททิวโทนของกลุ่มเรานะครับ ดีดี
กติกาเกม Throw Thrill Throne กติกาหลักแบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ 6-8 คน ให้ผู้เล่นล้อมกันเป็นวงกลม ทุกๆคนจะมีหัวใจคนละ 2 ดวง และจะมีลูกบอล1ลูกสำหรับผู้เล่น 1 วง ให้ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งโยนบอลให้กับผู้เล่นคนอื่นๆ เมื่อผู้เล่นได้รับบอลแล้วจะต้องทำตามกติกาย่อยดังนี้ รอบที่ 1 ผู้เล่น 2 คนข้างซ้ายและข้างขวาผู้ที่รับบอลจะต้องนั่งลง และยืนขึ้นเมื่อผู้เล่นคนที่ถือบอลโยนบอลส่งต่อให้ผู้เล่นคนอื่นๆ ผู้เล่นคนใดที่ไม่นั่งลงหรือไม่ลุกขึ้นยืนตามกติกาจะต้องถูกตัดหัวใจ1ดวงและโดนลงโทษโดยการปั่นจิ้งหรีด5รอบแล้วจึงกลับเข้ามาเล่นต่อ
Round one, fight.
First blood.
รอบที่ 2 ผู้เล่น 2 คนด้านซ้ายและด้านขวาของผู้ที่ได้รับบอลจะต้องพูดชื่อเพื่อนตัวเองในวง1คน ถ้าทั้งสองคนพูดชื่อเพื่อนคนเดียวกัน ผู้เล่นที่ถูกเรียกชื่อจะถูกตัดหัวใจ1ดวงและโดนลงโทษโดยการปั่นจิ้งหรีด5รอบแล้วจึงกลับมาเล่นต่อ
Round two, fight.
Enemy has been slain.
รอบที่ 3 ผู้เล่น 2 คนด้านซ้ายและด้านขวาของผู้ที่รับบอลจะต้องปรบมือและเลือกเลข 1-3 มา 1 ตัว ถ้าผู้เล่นทั้งสองเลือกเลขตัวเดียวกันจะถูกตัดหัวใจคนละ1ดวงและโดนลงโทษโดยการปั่นจิ้งหรีด5รอบแล้วจึงกลับเข้ามาเล่นต่อ
Round three.
Double kill.
Honorable mention.
สวัสดีครับ ผมนายธนพลเทวพลิน
แนะนำชื่อ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มโททิวโทน วันนี้เราจะมาแสดงให้ดูว่า <laughs> ไอ้เหี้ยเอาใหม่
เขาเนี่ย
<laughs> คนตาย
ไม่ใช่อ่ะ คนหมาคนแมวอ่ะ
ใครอ่ะ แล้วมันใครกดอ่ะ เอาใหม่ปิดกล้อง